สวัสดีค่ะ เข้าป่า เข้าป่านำต้อค่ะ เข้าป่าหลังเลิกงานค่ะ ดีนะ ต้อว่าสิออกป่าแล้วค่ะ ต้อว่าสิออกป่าแล้ว บัดนี้ก็เลยเปลี่ยนใจบ่ออก มาว่าสิโทรหาสามีแล้วค่ะว่า ฉันบ่เข้าป่านี่แล้ว เพราะมีฮอยคนเก็บเนาะค่ะ บัดนี้ต้อก็เลยเปลี่ยนใจค่ะ ย่างมาเบิ่งนี่ก็นะ พะนะ ไหนๆก็มาแล้ว มันค่ำแล้วค่ะ มันสิ 6 โมงแลงแล้วค่ะ ได้เห็ดเคิ่งถังเองค่ะมื้อนี้ ก็เลยสิเข้าไปเบิ่ง เห็นเหลืองเต็มเลยค่ะ ไปเบิ่งกันค่ะ ป่านี่มันสิแห้งค่ะทุกคนค่ะ ป่ามันแห้งแล้วมันเห็ดบ่ออกค่ะ มันบ่เป็นพืช แต่ว่ากะมีให้เก็บเรื่อยๆอยู่จ้า ป่านี่ต่อมาสองรอบแล้วมันบ่ทันได้ออก นี่มันหวงตะออกจ้ะ มันโผล่ดินขึ้นบ่ได้ มันนั่น มันแห้ง แต่ว่ามันสิดอกอันนั่นคัก ดอกแขนอุ่นตุ้นอินติ้นอยู่จ้ะ นี่มันกำลังสิโผล่ขึ้นจากนี่ได้ ก็เก็บมันอยู่เนาะ คือเก่าล่ะเนาะจ้า ถึงสิบ่เป็นแบบว่า มันบ่เหลืองโผล่ขึ้นอันมอดได้ค่ะ มันแห้ง มันเป็นเพิ่นป่าตัดไม้ แดดมันส่องเกินไปค่ะ เพิ่นตัดไม้ได้ 3 ปีนี่แล้วล่ะจ้ะ ค่ะทุกคน ต่อตัดสินใจมาถืกแล้วค่ะ เบิ่งแน่ ตอนแรกต่อว่าต่อสิบ่มาแล้ว เบิ่งจ้า เต็มเลยค่ะ เก็บได้แล้วเนาะค่ะ มาเนี่ยจ้า ต่อสิตั้งกล้องไว้เลยเนาะ เอาทีละจุดก่อนเนาะจ้า โอ้ย สวยงามค่ะเนี่ย มันไหลลงไปพุ่นจ้า เบิ่งค่ะ ได้เห็ดแล้วบัดเนี่ย เห็ดเพิ่นออกเป็นกอจ้า ออกเป็นครอบครัว พี่จ้า เพิ่นไหลลงมาจังซี่ เพิ่นออกเป็นครอบครัวค่ะ หม่องนี้ค่ะ งามคักแหม โอ้ย เบิ่งนะจ้า สวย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  ต่อบ่ได้นั่นไปเลย ดูค่ะ สวยมาก จัดฉากแป๊บหนึ่งก่อนนะจ้า ต่อว่าสิบ่มาแล้ว ท้อใจแล้วค่ะ มื้อนี้ย่างตั้งแต่เลิกงานมา ย่างได้เห็ดเคิ่งถังแหมจ้า มีแต่ฮอยคนตัด ก็เลยโทรหาสามีว่า อุ๊ย ฉันสิออกป่าแล้วพะนะ ก็เลยไหนๆก็มาฮอดจุดนี้แล้ว ย่างเข้าไปเบิ่งอีกจักหน่อยก่อนนะพะนะ พี่น้องค่ะ เหลืองเต็มเลย ต่อมองเห็นมาแต่ไกลจ้ะ ก็มีฮอยคนเก็บเนาะตอนนั้นเนาะ ต่อก็เลยแบบ อุ๊ย ท้อใจ ตัวมีแต่คนเก็บแหม ย่างเข้าป่าแหม ก็มีคือกันล่ะจ้า ที่ต่อหาเก็บแล้วแบบว่า มันก็บ่ได้ ต่อก็บ่ได้ถ่ายลงเนาะค่ะ ป่าลางป่า คนก็เก็บเบิดก่อนต่อคือกันนะจ้า ต่อก็สิไปเน้นถ่ายเอาที่แบบว่า งามๆเนาะจ้า มาให้พี่น้องเบิ่งได้เพลินๆกันเนาะค่ะ เบิ่งค่ะ พุ้นจ้า พี่แม่ ทางพี้ก็มีค่ะ ทางพี้จ้า ขึ้นมานี่เลย โอเคเนาะ มันเนี่ย ต้อสิเก็บจ้า ต้อสิตัดขา เจออีกแล้วค่ะ ดีนะ ต้อตัดสินใจเข้ามาค่ะ ทุกคนค่ะ ถ้าต้อไม่ตัดสินใจเข้ามา ต้อไม่ได้เลยเนี่ย ดูสิ เต็มเลยค่ะพี่น้องจ๋า เต็มไปเลย กลุ่มเมื่อกี้ต้อบ่ได้อันนั้น ต้อบ่ได้ถ่ายคลิปค่ะ เพราะว่าต้อคุยโทรศัพท์อยู่เนาะจ้า ต้อเลยบ่ได้ถ่ายคลิป ต้อก็สิถ่ายตาเอาตรงนี้เลยนะคะ บ่มีท่าอื่นเนาะค่ะ มีเห็นแต่ท่าเก็บเนาะจ้าพี่น้องค่ะ ต้อบ่ได้ตั้งกล้องนะจ้า ต้อเอาใส่หน้าเอิกต้อเลยจ้า ต้อเอาใส่หน้าเอิกต้อเลย เก็บง่ายๆ เพราะว่าต้อตัดขาไปนำเนาะจ้า ก็เลยเป็นแบบนี้เลยค่ะ อู้หู สวยงามมากค่ะ ต้อคุยโทรศัพท์อยู่จ้า ก็เลยบ่ได้กลุ่มงามๆค่ะ ก็ได้หลายเติบแล้วจ้า ได้ เนี่ยตัดสินใจเข้ามาค่ะ ได้หลายเติบอยู่ เกือบไม่บ่เข้ามาค่ะ เกือบไม่เข้ามาแล้วไง เห็ดทัดค่ะ เห็ดดำ นี่ค่ะ เต็มเลยจ้า เต็มเลยพุ้นค่ะ ทุกคน มวนๆไปนำต้อค่ะ ยาวไปนำกันเลยจ้า แสดงว่าข้างในก็มีดีเนี่ย ข้างในก็ต้องบ่มีคนเก็บแน่ๆ แต่ก็บ่แน่นอนดอกค่ะ เพราะว่ามุมนี้มันเป็นมุมลึกลับ มุมลึกลับเพิ่นอาจสิบ่มาตรงนี้ มุมข้างในมันเป็นมุมที่แบบว่ามันโล่งนะคะ ก็บ่แน่นอนค่ะ ต่อก็ชอบมาเจอเห็ดตอนค่ำๆทุกเที่ยเนาะจ้ะพี่น้อง เห็นแต่มื้อเช้าไวๆจ้ะว่าเห็ดอยู่ไสเนาะจ้ะ เอ้า ต่อก็บ่ได้ยกกล้องให้ อึ๊บ มื้อวานนี่แฮงเป็นไห้ค่ะ มื้อวานเนี่ย มื้อวานนี่แฮงเป็นไห้ แฮงบ่เห็น แฮงบ่เห็นเห็ดคัก รีบคักแม่จ้า มีอีกแล้วค่ะ โอ้ย โชคดีอีหลีตกมาเนี่ยจ้า เต็มเลยค่ะ ทางล่างก็เต็มเลย เต็มเลยค่ะทุกคน ปลูกไว้ให้ต่อค่ะ ปลูกไว้ต่อ เหลืองอร่ามเต็มเลยค่ะ พุ้นๆ ทางพุ้นเลยค่ะ ข้างพุ้นเต็มเลยค่ะ เต็มเลย ดีแล้วต่อตัดสินใจเข้ามาค่ะ ดูค่ะทุกคนค่ะ เป็นกอเป็นกอเลยค่ะ อุ้ย หมานหมานอีกแล้ว หมานค่ะ หมานอีกแล้วจ้า ไปพุ้นจ้า ดูค่ะ เต็มเลยค่ะ อู้ยมันเน่า เบิ่งแน่บ่ได้มาเอาค่ะทุกคนมันเน่าเบิดเลยค่ะ เอาได้แต่อันเอาเนาะจ้าอันใดเอาบ่ได้ก็บ่เอา ข้างบนค่ะ เก็บข้างล่างแล้วเรามาดูข้างบนค่ะ ถ้าเป็นแบบนี้ อุ้ยค่ะทุกคนจ้า ตัวบ่เห็นค่ะเดี๋ยวมันยางเหยียบเบิ่งนะจ้า พุ่นพุ่นพุ่นจ้า พุ่น ถ้าเป็นแบบนี้ต่อก็สิมาอีกอยู่มื้ออื่นเนี่ย พุ่นค่ะ เต็มเลยจ้า ทางนี้น้ำ ทางนี้น้ำจ้า เราต้องแหกหญ้าพี่น้องจ๋า ต่อต้องรีบแล้วค่ะ ดีบ่ดีก็สิ บ่ตัดขาพุ่นแล้วกันเป็นแบบเนี้ย ถุงมือก็ขาดค่ะ ขาดแล้ว พี่ค่ะโอ้ยก็ เจ็บมือเหยียบ แสดงว่าข้างในก็สิหลายอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ข้างในก็สิหลายอยู่จ้า เอาไป ปัดอยู่บ้านอีกทีนึงค่ะ ตัดขาออกไปเลยก็ได้ มันค่ำแล้วแหมค่ะ นี่ก็สิทุ่มหนึ่งแล้ว มันมาเห็นเห็ด มาเห็นเห็ดตอนค่ำเนาะจ้า มาเห็นเห็ดตอนค่ำประจำเลยต้อเนี่ย ก็สิได้ใกล้เต็มถังแล้วค่ะ ใกล้เต็มถังแล้ว เพราะเห็ดดอกใหญ่ดอกงามคัก พี่น้องขา ต้อคุยกับมาดามบ้านนาแหม บอกว่าปล่อยให้มันเป็นเสี้ยแหน่เด้อ พะนะ เพิ่นว่าแหม อย่าเก็บทุกมื้อหลายพะนะ โอ้ย ได้แต่เงินเนาะ เนาะพี่น้องเนาะ เงินทองบ่เข้าไผออกไผเด้เนาะจ้า ต้อว่าแหม โชคดีประเทศสวีเดนเพิ่นยังปล่อยให้เฮาเก็บแบบอิสระ เก็บเห็ดอิสระ ประเทศอื่นๆน่ะมีได้เพิ่นก็บ่ให้เก็บอิสระเด้เนาะจ้า เพิ่นบ่ให้เก็บอิสระบ่อยว่า เห็ดหลายก็จริงเพิ่นบ่ให้เก็บอะนะคะ มันแต่ละประเทศ กฎหมายแต่ละประเทศเนาะค่ะ สวีเดนเพิ่นเป็นเศรษฐกิจของประเทศก็คือ พวกขายต้นไม้แล้วก็เก็บเห็ดส่งออกเนาะค่ะ ทุกคนค่ะ อู้จ้ะ สุดยอด แป๊บเดียวใกล้เต็มถังแล้ว แค่สองกลุ่มเอง ถ้าไปเจอกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งข้างล่างเนาะจ้า คันมันออกตามที่เป้าหมายเนาะจ้า เต็มถังพอดี ค่ะ ได้แล้ว ตัดสินใจเข้ามาในป่า นี่ค่ะ สวยๆ ดอกใหญ่ๆ เลยค่ะ ไม่เยอะค่ะ บ่เยอะค่ะทุกคน จุดนี้ที่ต้อว่ามันสิต้องหลายไหมค่ะ มันผิดเป้าหมายค่ะ ผิดเป้า บ่เยอะ คือ แต่ว่าเบิ่งนะจ้า อวบมากเลย แต่ว่าก็มีอยู่ค่ะพุ่น มีอยู่ค่ะ เห็ดกำลังเริ่มออกรุ่นแรกเนาะจ้า เห็ดกำลังออกรุ่นแรก เพราะว่าครั้งก่อนต้อมาบ่ทันได้ออกหม่องนี้จ้ะ อย่า อย่า นี่ค่ะ ต้อสิเก็บกองไว้คือเก่าละจ้ะ มันก็หลายอยู่ ป่าละเมาะละแมะละค่ะ คันสิเข้าหามันก็มีทุกหม่องอยู่ค่ะ ปีนี้จ้ะ ปีนี้ได้ทุกที่อยู่จ้ะ คือต้อบอกล่ะ ต้อก็เข้ามาป่านี่ก็จนท้อพุ้นละค่ะ ฮอยคนตัดขาเบิดแล้ว แต่ว่าต้อเพิ่นตัดสินใจมาส่องเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งก็เลย ข้างในคนบ่เข้ามาค่ะ เขาตัดแต่ฝรั่ง สงสัยฝรั่งเก็บค่ะ เขาเก็บแต่วงที่เก็บง่ายๆ หม่องใดยากๆ เขาบ่เก็บนะจ๊ะ เขาบ่ย่างเข้ามาค่ะ เพราะว่าคนสวีเดนตอนนี้เขาก็เก็บเห็ดขายอย่างขนาดเลยค่ะ ต้อไปขายอยู่ร้านนี่ก็มีแต่คนสวีเดนค่ะ ไปเก็บขาย ฝรั่งเก็บขาย ได้ค่ากับข้าวกับน้ำเพิ่นจ้ะ พอได้ซื้อแนวอยู่แนวกินให้ลูกให้เต้า กะนี่แหละค่ะ เพิ่นก็ย่างคือแบบฝรั่งล่ะ สไตล์ฝรั่ง ดูนี่ค่ะ เพิ่นสิงัดเอาได้บ่ เพิ่นอยู่ใต้ไม้ค่ะ มันอยู่ใต้ไม้ อู้ ดอกใหญ่แท้พี่น้องค่ะ อู้ ปาด ขาขาด เบิ่งนะจ้ะ อวบๆ หวานจ้วยเลย ทอดใส่เสมอเนาะ บังเอิญอันเห็ดอันนี้มันเป็นพิษสำหรับต้อจ้ะ กินบ่ได้ มันเป็นเห็ดเบี้ยสำหรับต้อ <laughs> เห็ดเบี้ยนี่ว่าเป็นหยังนี่จ้ะ <laughs> ขายเอาเงินมันกินบ่ได้ <laughs> กินบ่ได้ค่ะ เห็ด เอฟซีทุกท่าน ป่าธรรมชาตินี่ก็งามเนาะค่ะ มอสีเขียว มอสีเขียวงามมากค่ะ แต่ว่าตอนนี้มันก็มืดค่ำแล้วเนาะค่ะ แต่คันเห็นทอง ถ้าเห็นทองอยู่ตรงนี้ตรงหน้าก็สิขอเอาทองก่อนเนาะค่ะ เอาทองก่อนเนาะค่ะ <laughs> เก็บค่ะ เก็บ ค่ะ เต็มเลยค่ะ เก็บยากจักหน่อยค่ะ เพราะว่าอยู่ใต้หญ้า อู้ ดอกงามคักค่ะ ป๊าด ดอกใหญ่คักแท้ ใหญ่ๆ แน่นๆ